เราเป็นเซกันเลยแล้ว โอ้ยหน้าจอเป็นอย่างนี้อีกแล้วมันน่าเบื่อว่ะ เราไปเปลี่ยนอันใหม่เลยเออ วันนี้เราก็มาอยู่กันในช่วงโปรโมท channel นะครับ วันนี้ก็เป็นโปรโมท channel ep สองนะครับ ก็คือ channel ที่เราจะมาบอกวันนี้ก็คือ โฟมี่ F Channel นะครับ พอดีเขาเป็น พี่ที่ร้อยเอ็ดนะครับ แต่เป็นพี่ไม่ค่อยแท้ของผมครับ
ยังไหวอยู่
เออ
หัวเสา
นี่ครับ ก็คลิปเขาสนุกมากเลยนะเนี่ยเนี่ยจริงๆนะ
เขาได้ตั้งหลักดีนะ
ถ้าคนติดตามผมก็ช่วยกันไปติดตามกันด้วยนะครับ
โอ้โห กล้องมาเป็นมุมนี้
โอเค คนที่จะโปรโมท จะโปรโมท channel วันนี้คือสาม channel นะครับ ไปพบกับ channel ต่อไปกันเลย
เสิร์ฟแบบไม่มีน้ำหนัก
เอาละครับก็นี่มากับ channel ที่สองนะครับ ก็คือ iOS Game Thailand ที วี ครับมันเป็นเขาเป็นเพื่อนผมเองครับ ที่บ้าอนิเมะอยู่ดีๆก็ไปกดเข้าไลน์แล้วก็เปลี่ยนรูปโปรไฟล์กลุ่มนะครับ
ออกแรงน้ำหนักให้ให้ลำบาก
ก็บางทีก็มีคำหยาบมากครับ ก็ดูๆไปเถอะครับ
ลูกเสิร์ฟลักษณะอย่างนี้นะครับ
เพื่อนมันก็อยากจะทำ channel แบบผมครับ
นาทีได้คะแนน
ก็เนี่ยครับ ก็สนุกดีนะครับ
บอกว่า
อืมเนี่ยเพื่อนมาเพื่อนมันทำสนุกดีนะจริงๆครับผม ก็คำหยาบมีคำหยาบหน่อยก็ติดตามไปเถอะนะครับ ก็ไป channel ต่อไปกันเลย เย้ เอาละครับก็มาถึงอีก channel กันนะครับ ก็เป็นเพื่อนผมเหมือนกันครับ ซึ่งเขาก็ชื่อว่าคิตตี้เซมิลนะครับ ก็ไปติดตามกันเยอะๆนะครับ พอดีว่าคนติดตามเขาแค่แปดคนนะครับ
เซฟดีก็เซฟ
ก็ใครรู้จักชิติพัฒน์รัตนสุวรรณก็ไปติดตาม
แต่
เขากันได้นะครับ ในเออ ในอะไรในเออในเฟซนะครับ ใครรู้จักชิติพัฒน์รัตนสุวรรณก็ไปติดตามกันนะครับ ก็เป็นเพื่อนผมเองครับผม งั้นก็เชิญพวกฉันเป็น channel เสริมนะครับ ก็เป็นอีก channel หนึ่งนะครับ ก็คือแม็กกี้เกมเมอร์ทีวี
พอเซตแล้วให้ลูกทุ่มลงเลยเหมือนเหมือนตีอ่ะ
แม็กกี้เกมเมอร์ทีวี คือว่าเนี่ยเนี่ยนะเขาก็ดีกันอยู่นะครับ
เจกราย
เป็นเด็กนิสัยดีแต่คำหยาบก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ผมแนะนำอย่างหนึ่งคือ อย่าไปดูคลิปหนึ่งคลิปนะครับ มันเป็นคลิปที่ไม่ดีครับ
น่าจะเหมือนกัน
มันมันมันเป็นคลิปแต่ว่าไหนไหนไหนไม่ใช่ไม่ใช่
ครับ
รู้สึกว่าคุณแม็กกี้เกมเมอร์เขาจะได้ลบทิ้งไปแล้วนะครับ เออ ก็จบคลิปเพียงแค่นี้ครับชอบกดไลค์อย่าลืมคอมเมนต์ว่าเป็นยังไงสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายนะ จุ๊บ